วันนี้ก็มิงก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับเออการที่แบบหลาย ๆ ท่านแบบเอาน้องหมาไปไปไปด้วยนะคะ แล้วก็เอาหมาทิ้งไว้ในรถบางครั้งก็เปิดกระจกหรือว่าไม่เปิดกระจก แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนด้วยอะค่ะ แล้วก็เป็นหน้าร้อนเราก็ เห็นเยอะอะค่ะ คือเอาหมาทิ้งไว้ในรถอะเนาะแล้วก็ไม่เปิดแอร์ให้ บางทีไม่เปิดกระจก บางพันธุ์คือเป็นหมาหน้ายาวก็สบายหน่อยก็คืออาจจะหายใจได้ แต่ในหมาหน้าสั้นนะคะนี่คือมิ้งเปิดแอร์ เร่งสุดๆนะเนี่ย ดู พัดลมเนี่ยคือเร่งสุดแล้ว เร่งสุดแล้ว แต่ดูสภาพน้องแก้วนะ อันนี้คือแบบแอร์จะ เนี่ย คือน้องเป็นหมาหน้าสั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นน้องก็จะเหนื่อยเหนื่อยมาก คือหอบตลอดเวลา แล้วอุณหภูมิมันสี่สิบเอ็ดองศาอย่างเงี้ย อยากจะฝากเตือนเอ่อผู้ปกครองเด็กๆทุกท่านว่าถ้ารักเขาบางทีการที่เราพาเขาไปเที่ยวมันก็โอนะ แต่ช่วงนี้มันหน้าร้อนโอกาสที่น้องจะเสียชีวิตอ่ะมันเป็นเป็นไปได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยจะให้ดู คือนางอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่อย่างเดียวอย่างเงี้ย หอบแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น เนาะเรื่องนี้ก็ควรที่จะระวังไว้ด้วยบางทีรักแล้วก็ต้องแบบ ก็เข้าใจถ้ามีเหตุจำเป็นก็เนี่ยอาจจะแบบเปิดแอร์ทิ้งไว้ให้ในรถหรือว่ามีคนมาด้วยแบบอย่างถ้ามิ้งเอาหมาไปไหนด้วยมิ้งก็จะเอาน้องชายไปด้วย แล้วก็เปิดเปิดรถทิ้งไว้ให้เขากับหมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตัวเราก็ไปทำธุระแล้วถ้าสมมติว่าเออมิ้งไปคนเดียวเนี่ยโดยส่วนมากมิ้งก็จะไม่เอาน้องไปด้วย เพราะว่ามิ้งกลัวเขาร้อนแล้ว ช็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะอันนี้เปิดแอร์สูงสุดแล้วจะได้ยินแบบเสียงแอร์เยอะมากแต่น้องก็ยังร้อนอยู่อ่ะคือไม่รู้ว่ามันร้อนอะไรแต่มันเป็นหมาหน้าสั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันอันตราย ก็นะคะ ก็ระวังเรื่องนี้กันด้วยแล้วกันฝากเตือนไว้ เพราะว่าเห็นแบบข่าวเยอะแล้วก็เห็นแบบเพื่อนๆเอารูปมาโพสแล้วก็มาบอกว่าเออเนี่ยเราเจอมาอีกแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อย่าเพิ่งไปว่าคนอื่นเขาเริ่มปฏิบัติที่ตัวเราก่อนแล้วกันเนาะว่าเราทำได้หรือเปล่าบางทีการพาหมาไปเที่ยวมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องดูสภาพบรรยากาศอะไรด้วยนะคะฝากไว้แค่นี้ค่ะ